ประมาณนี้
ใช่อย่างนั้นน่ะมันจะเรียวอย่างนั้นแหละ เอาไปมันจะไม่อ้วน
สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสสีส้ม ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 นะครับ อันนี้น้องพีมทำเรื่องเมืองในอนาคต โอ้โห อย่างรวดเร็ว พี่แฮปปี้ อันนี้อะไรครับ สัตว์โลกล้านปี เมืองยักษ์
ด้วง
ด้วง โอ้โห หัวข้ออะไรครับลูก
ป่าดงดิบ
ป่าดงดิบ ด้วงยักษ์ หมีใส่เสื้อสีส้มด้วยนะ นี่อะไรลูกแพนด้า เรื่องอะไรคะ
ครอบครัวแสนสุขค่ะ
ครอบครัวแสนสุข โอ้โห อ๋อ จะเอาครอบครัวหมีเป็นตัวแทนใช่ไหมครับ เชิญครับ อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณมาก
เชิญรับประทานได้ เวลาเด็กอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ลูก ขอบคุณในใจอย่างเงี้ยนะครับ แต่ขอให้ตั้งใจจริงๆนะครับ ก็จะได้ประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วก็ผู้มีอุปการะเราทุกคนนะครับ บนโลกใบนี้ คนไหนไม่ขอบคุณเลย ในชีวิตเนี่ยจะต้องเจอ วันหนึ่งเนี่ย มื้อหนึ่งต้องอดข้าว รับรองเจอ มีแน่ๆ
ดอกไม้ใช่ไหม สมมติน้องทีมอยากได้สีส้มดูนะ ปาดออกมานิดนึง ยกขึ้นมาสูงๆเล็งเป้าดีๆแล้วหยดลงไปนะ ได้แล้วหนึ่งดอก อ่ะลองดู อย่าเอาเยอะนะปาดก่อนปาดคู่กันด้วย แล้วหยดสูงๆบีบ นั่นน่ะได้แล้วเห็นไหมเข้าใจยัง
ไม่มียอด
สูงๆมันจะกลายเป็นดอกแบบดาวกระจายเลยไหม
สนุกดีเห็นไหม
โอ้ยนี่เจ๋งเป็นด้วงอีกแล้ว
เด็กๆใช้สีน้ำ
เดี๋ยวรอแห้งเราจะได้ดอกไม้ให้ทำสี
เสร็จแล้วครับวันนี้ พอแล้วนะคุณหลามปิดค่ายนะ <laughs> โอ้มันอย่างยาวนานเนี่ยตั้งแต่มีนา
ใช่
วันสุดท้ายแล้ว ให้คุณครูพักผ่อนบ้าง นะครับอาทิตย์หน้ามีอีกแต่ว่าไม่รับละคุณแหลมไม่รับแล้วนะครับ ก็ มีเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ให้คุณกันพักผ่อนบ้าง
เรียนเสาร์อาทิตย์แล้วกัน
นะเจอกันเดือนตุลาครับลูก